ครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ไม่มีเวียกครับ ก็เลยมาชื่นชมนะครับ ความสวยงามของอู่ปั้นรถครับ อู่ช่างพุทธนะครับ มาดูคันนี้หน่อยนะครับ คันของเสี่ยสราวุธครับ โอ้ ดัมท้องเรือมาใส่ตัวนี่ เบ้ย คือแจ๋วแท้ คือแจ๋วแท้ คือเอาดัมมัน
ปานฮู้จักว่ามันยกดัมได้เนาะ มาสอดคอเลย
ฮะ
จะพอไทยเลย บ่ทันงาม
มันจะยกได้บ่
มันจะเดินระบบแล้ว
โอ้ วิธีการยกอะ
อะไร
วิธีการยกดัมบ่
ไปเล่นเบิ่งลูก
ฮะ
บ่ฮู้จักเกียร์ ไปบอกเกียร์แล้วกัน
โอ้ ลาวบ่สิเป็นผู้ขับบ่
แม่น
ลากพ่วงบ่นี่ ใส่ลูกมัน
บ่มีแล้ว ลูกกำพร้า
โอ้ ลูกกำพร้า
เป็นแม่ฮ้างอยู่ เป็นสาวโสดอยู่
เอ้ย แจ๋วแท้วะ
ยังบ่มีลูก
โอ้ ใส่ดัมทรงนี่คืองามแท้วะ
ยังบ่ได้เอาผัว
เนาะ เอาไปเฮ็ดรถบ่อดินเลยครับเสี่ยนี่ บ่ต้องไปแล่นพ่วงนำหมู่ เออ งามแท้วะ เป็นดัมท้องเรือครับ สุดยอดเลย อันนี้คือว่าอัดเนี่ย ฝาโปร่งมันเนี่ย ไปเลย ยังไม่ได้ใส่ซุ้มล้อครับ นี่กำลังพับครับผม ซุ้มล้อ โอ้ สวยงามครับ เอา ล้มแล้ว โอ้ โอ้ สบายสบายครับ <laughs> โอ้ย เปื้อนเบิดแล้ว ว้าย ฝนตก <laughs> อุ๊ย อะไรวะ โอ้ย ทำท่าซื่อๆ ตัวนี้ คันที่เราเห็นแต่หัวคัสซีนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จ <laughs> เอาแท้เลยบัดนี้